สวัสดีค่ะ เรื่องสิทธิมนุษยชนนี่เอ่อบางทีฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เรื่องระดับโลกอะไรแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเออลองมาเจาะลึกกันค่ะว่ากลไกสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ โดยเฉพาะของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยเขาทำงานกันยังไงแล้วประเทศไทยเราล่ะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหนยังไงบ้าง
ครับ ใช่เลยครับ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ผมว่าสำคัญมากนะฮะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพว่าเอ่อมาตรฐานสากลที่นานาประเทศเขายอมรับกันเนี่ย มันถูกนำมาปรับใช้จริงยังไงบ้าง และมันส่งผลต่อเอ่อนโยบายหรือการปฏิบัติในบ้านเรายังไง
ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากเอกสารที่เอ่อให้ภาพรวมแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกได้ดีทีเดียวเลยค่ะ จัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสมของไทยเรานี่เองค่ะ เมื่อเดือนกันยายนปี หกสี่
ครับ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ อยากจะคลี่ภาพให้เห็นโครงสร้างและก็กลไกสำคัญสำคัญด้านสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น นะครับ ทั้งกลไกที่ตั้งขึ้นตามกฎบัตร ยู เอ็น เองเลย หรือว่ากลไกที่มาจากสนธิสัญญาต่างๆ เข้าไปมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับกลไกเหล่านี้ยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะคะ กลไกสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น เนี่ยเอ่อหัวใจสำคัญหรือว่าวัตถุประสงค์หลักๆ ของเขาคืออะไรคะ
วัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็ตามที่ระบุในกฎบัตร ยู เอ็น นั่นแหละครับ คือ หนึ่ง ก็คือรักษาสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ สอง คือการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเคารพสิทธิมนุษยชน และก็อิสรภาพขั้นพื้นฐานของทุกคน โดยต้องไม่แบ่งแยกไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติ เพศ ภาษาหรือศาสนาอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ แล้วใน ยู เอ็น เองนี่มีองค์กรไหนที่ถือว่าเป็นเอ่อเหมือนเป็นผู้เล่นหลักๆ ในเรื่องสิทธิมนุษยชนบ้างคะ
ถ้าเอาแบบหลักๆ เลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็น่าจะมีอยู่ สาม องค์กรสำคัญครับ คือสมัชชาสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ นะครับ แล้วก็คณะมนตรีความมั่นคง หรือ ยู เอ็น เอส ซี แล้วก็อีกอันคือคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคม อี โคซอป
ค่ะ อย่าง ยู เอ็น จี เอ ที่บอกว่าทุกประเทศเป็นสมาชิก อันนี้บทบาทเขาเป็นยังไงคะ
ยู เอ็น จี เอ นี่เป็นเหมือนเอ่อเวทีกลางของโลกเลยครับ ที่ทุกๆประเทศสมาชิกเนี่ยมาหารือกัน มาตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญร่วมกัน ผ่านการออกเป็นเอ่อข้อมติหรือ resolutions นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการที่ สาม ก่อน ซึ่งเขาดูแลด้านสังคมมนุษยธรรมวัฒนธรรม แล้วค่อยเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่ให้รับรองข้อมติต่างๆของ ยู เอ็น จี เอ นี่แหละครับ ที่ช่วยสร้างบรรทัดฐานมาตรฐานสากลด้านสิทธิมนุษยชนขึ้นมา
แล้วอย่าง ยู เอ็น เอส ซี คณะมนตรีความมั่นคงที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆ อันนี้ล่ะคะ เกี่ยวข้องยังไง
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยมีสมาชิก สิบห้า ประเทศนะครับ ห้า ประเทศเป็นสมาชิกถาวรที่มีสิทธิวีโต้ ก็คือสหรัฐ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส จีน รัสเซีย แล้วก็อีก สิบ ประเทศที่เลือกตั้งเข้ามา
ค่ะ
หน้าที่หลักๆ เลยคือรักษาสันติภาพความมั่นคง แต่ที่น่าสนใจคือเอ่อถ้ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่มันรุนแรงมากๆ หรือว่าเป็นระบบ หรือมันลุกลามจนกระทบสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศแล้วเนี่ย เรื่องนั้นก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาใน ยู เอ็น เอส ซี ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วข้อมติของ ยู เอ็น เอส ซี นี่มีผลผูกพันทางกฎหมายด้วยนะครับ อันนี้ต่างจาก ยู เอ็น จี เอ
ค่ะ ส่วน ECOSOC คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมล่ะคะ
ECOSOC จะเน้นไปที่เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ทั้งเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมถึงการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนด้วยเหมือนกัน พวกรายงานหรือผลการทำงานของกลไกสิทธิมนุษยชนหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะถูกส่งผ่าน ECOSOC ก่อนจะไปถึง ยู เอ็น จี เอ อีกที ก็เป็นการเชื่อมโยงมิติสิทธิมนุษยชนเข้ากับการพัฒนาครับ
ขอบคุณค่ะ เห็นภาพรวมองค์กรหลักแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงกลไกที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแบบเอ่อโดยตรงกันบ้าง ที่เรียกว่ากลไกตามกฎบัตรสหประชาชาติ หรือ Charter-based Mechanisms ตัวเอกสำคัญเลยก็คือคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน Human Rights Council หรือ เอช อาร์ ซี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เอช อาร์ ซี นี่คือหัวใจหลักเลยครับ เพิ่งจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่เอง มาแทนที่องค์กรเดิมคือ คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน หรือ ซี เอช อาร์
ค่ะ ทำไมต้องเปลี่ยนคะ
เอ่อเหตุผลหลักๆก็คือ ต้องการยกระดับเรื่องสิทธิมนุษยชน ให้มันเป็นเสาหลักจริง ๆ ของ ยู เอ็น นะครับ ให้เทียบเท่ากับเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง และก็การพัฒนาเลย แล้วก็พยายามแก้ปัญหาที่องค์กรเดิม หรือ ซี เอช อาร์ เนี่ยถูกมองว่าเอ่อมีเรื่องการเมืองเข้ามาแทรกแซงเยอะไปหน่อย
อ๋อ ค่ะ แล้วโครงสร้างบทบาทของ เอช อาร์ ซี เป็นยังไงบ้างคะ
เอช อาร์ ซี เป็นองค์กรย่อยของ ยู เอ็น จี เอ นะครับ มีสมาชิก สี่สิบเจ็ด ประเทศ มาจากการเลือกตั้งตามภูมิภาค วาระ สาม ปี ประชุมกันหลักๆ ปีละ สาม ครั้ง หน้าที่ก็คือเอ่อเฝ้าระวังสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลก พัฒนามาตรฐานต่างๆ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับประเทศต่างๆ ผ่านข้อมติ
ค่ะ
แม้ว่าข้อมติ เอช อาร์ ซี เนี่ยจะเป็น soft law คือเอ่อไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมายโดยตรงเหมือนกฎหมายบ้านเรา แต่มันก็มีน้ำหนักทางการเมืองทางศีลธรรมสูงมากนะครับ ประเทศต่างๆ ก็ถูกคาดหวังให้ปฏิบัติตาม ซึ่งกสมของไทยเองก็ใช้ข้อมติพวกนี้เป็นหลักอ้างอิงสำคัญในการทำงานด้วยครับ
เหมือน เอช อาร์ ซี เขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เหมือนจะมีกลไกย่อยๆ ช่วยอีกหลายส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีกลไกย่อยที่สำคัญสำคัญเยอะเลยครับ ที่สนับสนุนการทำงานของ เอช อาร์ ซี แต่ที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษ แล้วก็เกี่ยวข้องกับกสม โดยตรงเลยเนี่ย มีอยู่ สอง กลไกหลักๆ ครับ คือกลไกตามกระบวนการพิเศษหรือ Special Procedures
ค่ะ
แล้วก็อีกอันคือกลไกทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชน หรือ ยู พี อาร์ Universal Periodic Review ครับ
น่าสนใจทั้งคู่เลยค่ะ เล่าเรื่อง Special Procedures ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ มันคืออะไรคะ
Special Procedures เนี่ยคือการที่ เอช อาร์ ซี เขาแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญอิสระขึ้นมาครับ อาจจะเป็นคนเดียวที่เราเรียกว่าผู้รายงานพิเศษ หรือ Special Rapporteur หรืออาจจะเป็นกลุ่มคณะทำงาน หรือ Working Group ก็ได้ ให้มาดูแลประเด็นสิทธิมนุษยชนเฉพาะด้านไปเลย เช่นเอ่อการค้ามนุษย์ สิทธิคนพิการ เสรีภาพในการแสดงออกอะไรแบบนี้ หรือบางทีก็ดูแลสถานการณ์ในประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะเลย เช่น สถานการณ์ในเมียนมา อย่างนี้เป็นต้นครับ ปัจจุบันก็มีผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้รวมๆแล้ว ห้าสิบหก อาณัติทั่วโลกครับ
แล้วเขาทำงานยังไงคะผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้
การทำงานก็หลากหลายครับ เช่นเอ่อเดินทางไปเยือนประเทศต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูล อันนี้ต้องได้รับคำเชิญจากรัฐบาลประเทศนั้นๆก่อนนะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะส่งจดหมายสอบถามข้อมูล หรือรับเรื่องร้องเรียนโดยตรงจากบุคคลหรือองค์กรต่างๆ แล้วก็ทำรายงานเสนอต่อ เอช อาร์ ซี ซึ่งช่องทางนี้แหละครับที่กสมของเราเนี่ยสามารถให้ข้อมูลสถานการณ์ในประเทศไทยแก่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ได้โดยตรงเลย
ค่ะ แล้วอีกองค์กรหนึ่งที่เหมือนเป็นเอ่อแขนขาสำคัญของระบบสิทธิมนุษยชน ยู เอ็น ก็คือสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนหรือ โอ เอช ซี อาร์ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โอ เอช ซี อาร์ นี่เปรียบเหมือนเป็นสำนักเลขาธิการด้านสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น เลยครับ ทำหน้าที่ทั้งส่งเสริม คุ้มครอง ประสานงาน ให้ความช่วยเหลือทางวิชาการต่างๆ กับประเทศสมาชิก มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เจนีวา นิวยอร์ก และก็มีสำนักงานภูมิภาคด้วย อย่างที่กรุงเทพเราก็มีสำนักงานประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกสมก็ทำงานร่วมกับ โอ เอช ซี อาร์ อย่างใกล้ชิดครับ
โอเคค่ะ ดูเหมือน เอช อาร์ ซี กับกลไกย่อยโดยเฉพาะ Special Procedures เนี่ย จะเน้นการติดตามตรวจสอบให้คำแนะนำนะคะ ทีนี้มาถึงอีกกลไกหนึ่งที่ดูจะเกี่ยวข้องกับทุกประเทศเลยอย่างเท่าเทียมกัน นั่นก็คือ ยู พี อาร์ หรือ Universal Periodic Review กลไกนี้คืออะไรคะทำไมถึงสำคัญ
ยู พี อาร์ นี้น่าสนใจมากครับ เพราะเป็นกลไกเดียวเลยนะฮะ ที่ทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของทุกประเทศสมาชิก ยู เอ็น ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศเลยครับ ไม่มีข้อยกเว้น
ทุกประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทุกประเทศต้องเข้ารับการทบทวนเป็นรอบๆไป ทุกประมาณ สี่ ปีครึ่ง หลักการสำคัญคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่การพิพากษาตัดสิน แต่เป็นกระบวนการที่รัฐประเมินรัฐด้วยกันเอง หรือที่เรียกว่าเพื่อนแนะนำเพื่อน peer review นะครับ
อ๋อค่ะ
คล้ายๆการตรวจสุขภาพด้านสิทธิมนุษยชนประจำรอบนะครับ เพื่อให้แต่ละประเทศได้ทบทวนตัวเอง ได้ฟังมุมมองข้อเสนอแนะนำจากเพื่อนๆสมาชิก แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาต่อไป
ฟังดูเป็นกระบวนการที่เอ่อสร้างสรรค์ดีนะคะ แล้วกระบวนการทบทวนจริง ๆ เขาทำยังไงคะ ใช้ข้อมูลอะไรบ้าง
การทบทวนจะทำในที่ประชุมคณะทำงาน ยู พี อาร์ ซึ่งก็คือสมาชิก เอช อาร์ ซี สี่สิบเจ็ด ประเทศนั่นแหละครับ ส่วนข้อมูลหลักๆ ที่ใช้มีอยู่ สาม ส่วนสำคัญเลยคือ
ค่ะ
หนึ่ง คือรายงานของรัฐบาลประเทศที่ถูกทบทวนเอง อันนี้เขาก็จะเสนอว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง มีความคืบหน้ายังไง ข้อจำกัดคือไม่เกิน ยี่สิบ หน้า
ค่ะ
สองคือข้อมูลสรุปจากกลไก ยู เอ็น อื่น ๆ เช่น จากคณะกรรมการตามสนธิสัญญา หรือจาก Special Procedures ต่างๆ ที่เคยให้ข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะกับประเทศนั้น ๆ ไว้ อันนี้ โอ เอช ซี อาร์ เขาจะรวบรวมให้ไม่เกิน สิบ หน้า
อืม
แล้วก็ สาม อันนี้สำคัญมาก คือข้อมูลสรุปจากภาคส่วนอื่น ๆ หรือ stakeholders ซึ่งรวมถึงข้อมูลจากสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ อย่างกสมของเรา แล้วก็องค์กรภาคประชาสังคมต่าง ๆ ด้วย อันนี้ โอ เอช ซี อาร์ ก็รวบรวมสรุปให้ไม่เกิน สิบ หน้าเหมือนกัน
โห แสดงว่าข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากรัฐบาลฝ่ายเดียวนะคะ มีจากกลไก ยู เอ็น เอง แล้วก็ภาคประชาสังคมด้วย
ใช่ครับ นี่คือจุดเด่นของ ยู พี อาร์ เลยครับ คือมันมีการถ่วงดุลข้อมูลกันครับ
ค่ะ แล้วพอถึงเวลาทบทวนจริง ๆ ในที่ประชุมบรรยากาศเป็นยังไงคะ
ก็คือประเทศที่ถูกทบทวนเนี่ยจะมีเวลานำเสนอข้อมูลของตัวเองก่อน แล้วก็ตอบคำถามจากประเทศอื่น ๆ ซึ่งจะมีผู้แทน สาม ประเทศหรือที่เรียกว่าทรอยกาคอยช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็จะมีการหารือซักถามแลกเปลี่ยนกันที่เรียกว่า interactive dialogue นะครับ
ค่ะ
พอจบแล้ว ทรอยกาก็จะช่วยสรุปผลการหารือ รวมทั้งข้อเสนอแนะที่ประเทศต่างๆ ให้มา ซึ่งตรงนี้ประเทศที่ถูกทบทวน จะเรียกว่าจะรับ accept ข้อเสนอแนะนั้นไปปฏิบัติ หรือไม่รับ reject หรือแค่รับทราบไว้ก็ได้นะครับ
อ๋อ เลือกได้ด้วยเหรอคะ
ครับ เลือกได้ และสุดท้าย เอช อาร์ ซี ก็จะรับรองรายงานผลการทบทวน ถือว่าจบกระบวนการในรอบนั้น ๆ ไป
ประเทศไทยเราผ่านกระบวนการ ยู พี อาร์ มาแล้วกี่รอบแล้วคะ แล้วกสมมีบทบาทอย่างไรบ้างในกระบวนการนี้
ประเทศไทยผ่านการทบทวนมาแล้ว สอง รอบครับ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็รอบที่ สาม ก็คือช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองครับ ส่วนบทบาทของกสม ในกระบวนการนี้สำคัญมากครับ อย่างแรกเลยคือ การจัดทำรายงานคู่ขนาน หรือ alternative report หรือบางทีก็เรียกว่ารายงานของสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อเสนอข้อมูลสถานการณ์ ข้อเสนอแนะ ในมุมมองขององค์กรอิสระให้ เอช อาร์ ซี ได้รับทราบควบคู่ไปกับรายงานของรัฐบาลเลย
ค่ะ
ซึ่งกสม ก็ได้ส่งรายงานนี้ไปทั้ง สาม รอบแล้วครับ
การที่กสมทำรายงานคู่ขนานไปด้วย มันสำคัญยังไงคะทำไม ยู เอ็น ถึงให้ความสำคัญกับข้อมูลส่วนนี้ด้วย
สำคัญมากครับ เพราะว่ากสมเนี่ยถือเป็นองค์กรอิสระตามหลักการปารีสหรือ Paris Principles ที่ ยู เอ็น ให้การรับรองอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำให้รายงานของกสม มีความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศ แล้วก็มันให้ภาพสะท้อนสถานการณ์จากมุมมองที่อาจจะแตกต่างจากรัฐบาลได้ ซึ่งอาจจะเน้นไปที่ความท้าทายหรือปัญหาที่ยังคงอยู่ ได้ชัดเจนกว่า มันก็ช่วยให้ประเทศสมาชิกอื่น ๆ ที่จะให้ข้อเสนอแนะกับไทยเนี่ย มีข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้นครับ
นอกจากทำรายงานแล้ว กสมยังมีบทบาทอื่นอีกไหมคะ ในกระบวนการ ยู พี อาร์
มีครับ ถ้ากสมได้รับการรับรองสถานะ A ซึ่งกสมไทยเราได้รับสถานะ A อยู่นะครับ ก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุม และก็กล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุม เอช อาร์ ซี ที่เจนีวาได้โดยตรงเลย อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางในการให้ข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ไทยได้รับข้อเสนอแนะจาก ยู พี อาร์ มาแล้วเนี่ย กสม ก็มีบทบาทสำคัญในการติดตามตรวจสอบว่ารัฐบาลนำข้อเสนอแนะเหล่านั้นไปปฏิบัติจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ
การทำรายงานคู่ขนานของกสมแต่ละครั้งนี่ คงมีขั้นตอนที่ละเอียดพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องทำให้รอบคอบแล้วก็เอ่อน่าเชื่อถือครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การไปศึกษาวิเคราะห์ผล ยู พี อาร์ รอบก่อนๆ ดูว่าประเด็นไหนที่ยังเป็นข้อห่วงกังวล หรือยังไม่ค่อยมีความคืบหน้า แล้วก็มาเลือกประเด็นสำคัญสำคัญที่จะเน้นในรายงาน ซึ่งปกติก็จะเลือกประเด็นที่กระทบคนวงกว้าง หรือมีความรุนแรง หรือเป็นที่สนใจของสังคมอะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็รวบรวมข้อมูลทั้งจากผลงานของกสมเอง จากรายงานภาคประชาสังคม จากสื่อต่างๆ จากข้อมูลของรัฐเอง แล้วก็นำมาสังเคราะห์ จัดทำเป็นร่างรายงานขึ้นมา แล้วก็ต้องมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะครับ เพื่อปรับปรุงร่าง ก่อนที่จะเสนอให้คณะกรรมการกสมชุดใหญ่เห็นชอบ แล้วถึงจะส่งให้คอรมอทราบ แล้วก็แปลส่งให้ ยู เอ็น
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการรับฟังความเห็นนี้ก็สำคัญมากครับทำให้รายงานมันสะท้อนเสียงของภาคส่วนต่างๆ ได้จริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วม แล้วก็ข้อมูลที่รอบด้านจริง ๆ นะคะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาดูอีกกลุ่มกลไกหนึ่งบ้างค่ะ คือกลไกตามสนธิสัญญา หรือ Treaty Based Mechanisms กลุ่มนี้ต่างจากกลุ่มแรกยังไงคะ
กลุ่มนี้จะผูกพันอยู่กับตัวสนธิสัญญา หรืออนุสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนโดยตรงเลยครับ สนธิสัญญาพวกนี้มันเป็นเหมือนข้อตกลงทางกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ เมื่อประเทศไหนสมัครใจเข้าไปเป็นรัฐภาคีหรือ State Party แล้วเนี่ย ก็จะมีพันธกรณีผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศเลย ที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ในสนธิสัญญานั้นๆ
ค่ะ
ซึ่งจะต่างจากข้อมติของ เอช อาร์ ซี ที่ส่วนใหญ่เป็น soft law อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่เอ่อหนักแน่นขึ้นไปอีกขั้นนะคะ แล้วประเทศไทยเราล่ะคะ เป็นภาคีสนธิสัญญาหลักๆ ด้านสิทธิมนุษยชนกี่ฉบับล่ะคะ
ปัจจุบันประเทศไทยเราเป็นภาคีสนธิสัญญาหลักด้านสิทธิมนุษยชน หรือ Core Human Rights Treaties เนี่ยเอ่อเจ็ดฉบับแล้วครับ จากทั้งหมดที่มี เก้า ฉบับหลัก
เจ็ดฉบับนี้ครอบคลุมสิทธิอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ ก็อย่างเช่นเอ่อ ไอ ซี ซี พี อาร์ นะครับ อันนี้ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง เช่น สิทธิในชีวิต เสรีภาพในการแสดงออก การชุมนุมอะไรพวกนี้
ค่ะ
ไอ ซี เอส ซี อาร์ อันนี้ว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เช่น สิทธิแรงงาน การศึกษา สุขภาพ
ค่ะ
ซี อี ดี เอ ดับเบิลยู อันนี้สำคัญมาก เรื่องการขัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรี ซี อาร์ ซี ก็สิทธิเด็ก ซี อี อาร์ ดี เรื่องการขัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ซี เอ ที เรื่องการต่อต้านการทรมาน และก็ ซี อาร์ พี ดี เรื่องสิทธิคนพิการครับ
ค่ะ การที่เราเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาเหล่านี้ หมายความว่าไทยต้องปฏิบัติตามทุกข้อเลยใช่ไหมคะ หรือว่ามีข้อยกเว้นได้บ้าง
เอ่อโดยหลักการแล้วคือต้องปฏิบัติตามครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยประเทศก็อาจจะมีการตั้งข้อสงวน หรือ reservation หรือคำแถลงตีความ interpretative declaration ในบางประเด็นได้เหมือนกันครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ไทยเรามีข้อสงวนต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก หรือ ซี อาร์ ซี ในประเด็นที่เกี่ยวกับสถานะทางกฎหมายของเด็กผู้ลี้ภัย ซึ่งทางกสมเองก็เคยเสนอให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หรืออย่างอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน หรือ ซี เอ ที เนี่ย ตอนนี้ไทยเรายังไม่ได้เข้าเป็นภาคีพิธีสารเลือกลับ หรือ โอ พี ซี เอ ที ซึ่งตัวนี้มันกำหนดให้ต้องมีกลไกป้องกันการทรมานระดับชาติ หรือ เอ็น พี เอ็ม แต่ทางกสมก็เตรียมความพร้อมที่จะรับหน้าที่นี้อยู่ หากไทยเข้าเป็นภาคีในอนาคตนะครับ
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน อย่างอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ หรือ ซี อาร์ พี ดี เนี่ย ไทยเราได้เข้าเป็นภาคีพิธีสารเลือกลับแล้วนะครับ แล้วกสมก็ได้รับการทาบทามให้ทำหน้าที่เป็นกลไกอิสระ ในการติดตามการปฏิบัติตามอนุสัญญาด้วย อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทที่สำคัญของกสมเลยครับ
แล้วมีกลไกอะไรมาคอยตรวจสอบไหมคะ ว่ารัฐภาคีเนี่ยทำตามสัญญาที่ให้ไว้ในสนธิสัญญาเหล่านี้จริง ๆ หรือเปล่า
มีมีครับ แต่ละสนธิสัญญาหลักๆ เนี่ย เขาจะมีคณะกรรมการประจำสนธิสัญญา หรือ Treaty Body ของตัวเองเลยครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญอิสระทำหน้าที่สำคัญก็คือ ตรวจสอบรายงานที่รัฐภาคีต้องส่งมาเป็นระยะระยะนะครับว่าได้ปฏิบัติตามพันธกรณีอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วคณะกรรมการเหล่านี้ก็จะให้ข้อสังเกตเชิงสรุป หรือ concluding observations ซึ่งก็คือข้อเสนอแนะนั่นแหละครับ แก่รัฐภาคี แล้วก็ยังมีการตีความเนื้อหาในสนธิสัญญาให้มันชัดเจนขึ้น ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ข้อคิดเห็นทั่วไป หรือ general comments ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนคู่มือช่วยให้เข้าใจมาตรฐานในเรื่องนั้นๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นด้วยครับ
บทบาทของกสม กับกลไกตามสนธิสัญญานี่คล้ายๆ กับใน ยู พี อาร์ เลยไหมคะ
คล้ายกันมากครับ ในส่วนของการติดตามตรวจสอบแล้วก็การให้ข้อมูล คือกสมก็มีหน้าที่ติดตามว่ารัฐบาลไทยปฏิบัติตามพันธกรณีในสนธิสัญญาต่างๆ หรือไม่ และที่สำคัญคือกสมก็ทำรายงานคู่ขนาน เสนอต่อคณะกรรมการประจำสนธิสัญญาแต่ละฉบับเช่นกันครับ
อ๋อ ค่ะ
รายงานคู่ขนานต่อคณะกรรมการต่อต้านการทรมาน หรือ ซี เอ ที แล้วก็คณะกรรมการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ หรือ ซี อี อาร์ ดี มาแล้วครับ
แสดงว่าทั้ง ยู พี อาร์ แล้วก็กลไกตามสนธิสัญญาเนี่ย ต่างก็เปิดช่องให้สถาบันอิสระอย่างกสม เข้าไปมีบทบาทในการให้ข้อมูลแล้วก็ติดตามตรวจสอบได้ด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้คือจุดแข็งของระบบสากลเลยที่เขาไม่ได้ฟังความข้างเดียวจากรัฐบาล แต่ให้ความสำคัญกับเสียงสะท้อนจากสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ แล้วก็ภาคประชาสังคมด้วย บทบาทของกสม ตรงนี้จึงสำคัญมากๆครับ ในการเป็นเหมือนหู เป็นตา แล้วก็เป็นปากเสียงสะท้อนสถานการณ์ในประเทศไปสู่เวทีระหว่างประเทศ
ค่ะ
และในทางกลับกันก็นำเอามาตรฐานข้อเสนอแนะจากเวทีระหว่างประเทศ กลับมากระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงในประเทศด้วยครับ
กระบวนการทำรายงานคู่ขนานสำหรับสนธิสัญญานี้ก็คงจะคล้ายๆกับของ ยู พี อาร์ นะคะ
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานเหมือนกันเลย คือศึกษาข้อมูลรอบก่อนๆ เลือกประเด็นสำคัญ รวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง จัดทำร่าง รับฟังความเห็น ปรับปรุง เสนอกสมเห็นชอบ แล้วก็ส่งให้ ยู เอ็น บางทีอาจจะมีการเดินทางไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคณะกรรมการด้วย แล้วสุดท้ายก็คือการติดตามผลข้อเสนอแนะ หรือ concluding observation ที่ได้รับกลับมาครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ว่าระบบสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนี่เอ่อมีความซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีหลายกลไกทั้งระดับองค์กรใหญ่ๆ กลไกตามกฎบัตรอย่าง เอช อาร์ ซี ยู พี อาร์ Special Procedures แล้วก็ยังมีกลไกตามสนธิสัญญาต่างๆ อีกที่ทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นระบบที่พยายามสร้างกลไกตรวจสอบถ่วงดุลขึ้นมานะครับ เพื่อส่งเสริมให้การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนมันเกิดขึ้นจริงทั่วโลก แล้วก็จะเห็นว่าบทบาทของรัฐบาลเอง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกสม ในฐานะสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย ในการเป็นฟันเฟืองหนึ่งในระบบนี้ เป็นทั้งผู้ให้ข้อมูล ผู้ติดตาม แล้วก็ผู้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศครับ
เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เข้าใจความเชื่อมโยง แล้วก็ความสำคัญของกลไกเหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับ แล้วก็เอ่อก่อนจะจากกันผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า
ค่ะ
เมื่อเรามีทั้งมาตรฐานสากลที่ดีแล้ว มีกลไกติดตามตรวจสอบที่ซับซ้อนมากมายขนาดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่แท้จริง หรือว่าช่องว่างที่มันยังคงอยู่ ที่ทำให้หลักการสิทธิมนุษยชนอันสวยงามเหล่านี้ยังไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้อย่างเต็มที่ในชีวิตประจำวันของทุกคนในสังคม
อืม
หรืออาจจะมองในมุมของกสมเองก็ได้ครับว่า บทบาทของการเป็นตัวสะพานเชื่อมระหว่างโลกของพันธกรณีระหว่างประเทศ กับความเป็นจริงในประเทศ ของสถาบันอิสระอย่างกสมเนี่ยมันมีความสำคัญเพียงใด และจะทำยังไงให้สะพานนี้มันแข็งแรงพอที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องกลไก สิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและบทบาทของประเทศไทยค่ะ